ใคร
ไม่ใช่แค่ปิ่นโตขาวๆอ่ะ
อะไรนะ
เยี่ยวเยี่ยวก็ได้ปิ่นโตขาวๆข้างล่างอ่ะ
ที่ไหน ที่ห้องกันเหรอ ไม้มาปิ่นโตเยอะรถที่นอนอีกแล้วมาเร็ว
อ่ะ ปิ่นโตไหนหนูไปหยิบน้ำยางให้ย่างอ่ะ
เร็ว ไม้มาพ่อดิ
เดี๋ยวก็ขูดราวมันจะหักมันขึ้นไปเหยียบราวอ่ะ
ไหนพี่โตอยู่ไหนเรียกมา อันนี้ ไปเรียกพี่พี่โตมา
ปิ่นโต เดี๋ยวไปเอง
ป๋าตังไม่ต้องยุ่งเขาเดี๋ยวก็มาเขาเอง
มา เร็ว อะไรนะ
แต่เป็นพวกอยู่หนูได้เยี่ยว
แล้วใครเยี่ยวรถที่นอน
ปิ่นโต
ฮะ
ปิ่นโต
เยี่ยวเยอะไหม
เยอะอยู่
เหม็นไหม
หนึ่ง
เหม็นเหรอแล้วหนูดมไหม
ไม่
ทำไมไม่ดม
ไม่อ่ะ
เหม็น